สวัสดีนะคะโอ้มาเร็ว
คลิกเสียงให้ก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ เข้ามาแล้วหนึ่งนาทีแรก หนึ่งนาทีแรก เช็คเสียงก่อนนะคะ มีท่านไหนได้ยินกันบ้างไหม ติดกันบ้างไหมเอ่ย เสียงดีมากเลย ไปเป็นนักร้องได้ไหมคะ <laughs> มีคนหัวเราะเล็กน้อยนะคะ
จะติดแล้ว
มีคนแอบหัวเราะเราด้วยแหละ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้มีมาแจกโปรอีกแล้ว มาพบกับมอลลี่นะคะ ต้องบอกเลยว่ารอบนี้แรงกว่ามอเตอร์โชว์แน่นอนนะคะ แรงกว่ามอเตอร์แน่นอนนะคะ ต้องบอกเลยนะวันนี้ เดี๋ยวมีโปรอะไรเด็ดๆมาแจกให้นะคะ วันนี้มีมาด้วยกันสี่โปร แล้วก็จะมีโปรสุดท้ายที่แบบว่าหลายๆท่านนะคะ ที่แบบทักเข้ามานะคะ ว่าเออรอบที่แล้วหมดไปแล้ว แต่รอบนี้เรามีจัดให้นะคะ วันนี้นะคะมาบอกโปรดีๆนะคะ ถ้าพี่ๆนะคะต้องการใช้รถในช่วงที่จะไปเที่ยวเทศกาลนี้นะคะ เทศกาลปีใหม่ไทยนะคะ ปีใหม่ไทยนะ ไม่ใช่ปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ อันนี้เป็นปีใหม่ไทยนะ ช่วงสงกรานต์ก็จะได้รถไปเที่ยวทริปในราคาที่เป็นโปรโมชั่นที่ถูกมากๆนะคะ ถูกที่สุด ถูกที่สุดในสามโลกนะคะ ถูกถึงดาวอังคารไปเลยนะคะ มาเดี๋ยวมาชมโปรแรกเดี๋ยวขออนุญาตนะคะทักทายพี่ๆก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดหัวใจให้ด้วยนะ กดหัวใจกดไลค์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ <laughs> นะคะ ขอบพระคุณนะคะพี่ๆที่เข้ามารับชมนะ อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆนะคะ อยากได้โปรโมชั่นไหนนะคะ รีบทักแอดมินมาเลยนะคะ เดี๋ยวมนจะบอกไปทีละโปรทีละโปรนะ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างนะคะ ไปกันนะคะ เดี๋ยวทักทายกันก่อนนั่นมาแล้วนะคะกำลังเข้ามากันหลายๆท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ คุณปณิการนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสุนินดานะคะ อันนี้ตัวยง number one ของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ กดเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้สำหรับนะคะ น้องๆและพี่ๆนะคะ ที่เข้ามาไลฟ์สดและแจกโปรโมชั่นให้พี่ๆกันนะคะ ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะ ทุกคนมีลูกค้าถามมาว่าไม่ไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะ พอดีว่านะคะ แต่งรถเยอะนิดนึงนะคะ ก็เป็นโปรนี้แหละนะคะ ที่แจกให้พี่ๆไปนะคะ แล้วก็พี่ๆก็ทักกันกลับมาอย่างมากมายเลยนะคะ ก็เลยต้องนะคะ เอาโปรดีๆมาแจกพี่ๆกันอีกนะนะคะ เอาโปรดีๆมาแจกพี่ๆกันอีกนะคะ ก็อยากให้พี่ๆได้โปรดีๆไปนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ต้องขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะคะ ที่กดแชร์ให้ด้วยนะคะ การแชร์ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้โชว์รูมฟอร์ดสุขุมวิทหกสิบสองนะคะ มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะ เอาละค่ะนะคะ เดี๋ยวมนจะมาเริ่มต้นนะคะสำหรับโปรแรกของเราเลยนะคะ ใครที่แบบกำลังกำลังมองหานะคะรถสี่ประตูนะคะ ดีๆสักหนึ่งคันนะคะ แล้วก็นะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็นะคะชุดแต่งนะคะก็มาแล้วนะ วันนี้เดี๋ยวมนทำให้เลยนะคะ แล้วก็นะคะใครที่แบบว่าอยากผ่อนเท่าไหร่นะคะ ต้องบอกว่าโปรนี้นะคะ ได้ราคาได้ยอดผ่อนที่พี่ๆนะคะ ถูกใจแน่นอนนะคะ ดอกเบี้ยก็พิเศษทุกๆตัวเลยนะคะ แล้วก็มานะคะ เริ่มต้นนะคะสำหรับตัวแรกนะคะ เป็นรุ่น สี่ ประตู XLS นะคะ คันนี้ต้องบอกว่าโปรพิเศษมากๆ โปรพิเศษมากๆนะ เป็นโปรที่ขายดีนะคะ ก่อนหน้านี้ราคารถปกตินะคะ XLS นะคะ ตัวนี้ก็เป็นรถนะคะยอดนิยมนะคะทำให้ Ford Ranger ของเรานะคะ ขายดีขายดีและขายดีมากๆนะคะ ด้วยชุดแต่งของเขาด้วย แล้วก็ในเรื่องของระบบนะคะบอดี้ของรถนะคะ แล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่มาเต็มครบครันทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับตัว XLS สี่ ประตูวันนี้ ราคาพิเศษ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เราไม่ขายนะคะ ไม่ขายนะคะ เราเลิกกลับบ้านไปแล้วนะคะ เราขายนะ แต่ราคาพิเศษวันนี้รับไปเลยนะคะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่ฟังไม่ผิดนะ ฟังไม่ผิดนะคะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก่อนหน้านี้พี่ได้เท่าไหร่นะคะ มีใครให้มากกว่านี้ มีใครให้ได้น้อยกว่านี้บ้าง มีใครได้น้อยกว่านี้กว่านี้บ้างนะ ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้มีชุดแต่งมาตรฐานให้พี่ๆด้วยนะคะ เป็นฟิล์มกับป้ายผ้ายางนะคะ แล้วก็อื่นๆนะคะ สามารถทักแอดมินมาได้เลยในราคาพิเศษนะ ถ้าพี่อยากได้ชุดแต่งนะคะ มาคุยกันหลังไมค์นะ มาคุยกันหลังไมค์นะคะ ทักมาทางเพจสุขุมวิทได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีแอดมินพี่ๆคอยตอบอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ทักมาหนึ่งวินะคะ พี่ๆเขาก็แบบเข้าไปตอบแล้วนะคะ พี่ๆไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ที่จะไม่ได้โปรโมชั่นดีนะสำหรับตัว XLS นะคะ ราคาปกตินะคะ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้รับไปเลย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไม่พอ หรือเลือกรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ นานถึง สี่สิบแปด เดือนนะคะ นานถึง สี่สิบแปด เดือนนะคะ ใครที่แบบว่าเออไม่อยากได้แบบแต่ราคารถอยากได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีให้นะคะ พี่ลองเลือกดูระหว่างโปร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ นาน สี่สิบแปด เดือน กับราคาพิเศษ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตัดราคารถไปนะคะ ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท คุ้มขนาดไหนนะคะ เลือกดูว่าเราเสียดอกเบี้ยนะคะ แล้วจะคุ้มไหมนะคะ ลองเลือกดูได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ฝากไว้ด้วยนะสำหรับสวัสดีค่ะคุณนกสวัสดีนะคะ ทักทายพี่ๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ที่เข้ามาชมไลน์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ต่อเลยต่อเลยนะคะ ต่อเลยนะสำหรับนะคะโปร XLS ฝากไว้ตรงนี้เลยนะโชว์รูม ฟอร์ดสุขุมวิท หกสิบสอง มีรถให้พี่ๆนะคะ ในช่วงนี้เป็นรถใหม่นะคะ รถใหม่ สองพันยี่สิบห้า ได้รุ่นนี้ไปเลยนะคะ ต้องบอกว่าพี่ไม่ต้องไปมองหารุ่นอื่นแล้วนะคะ ตัวนี้อยู่นะคะ ใช้ในการท่องเที่ยวช่วงปีใหม่นะคะ ช่วงอออกทริปนะคะ กางเต็นท์นะคะ แล้วต้อนรับหน้าร้อนนะคะ ไปลมไปเขาเรียกอะไร ไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวทะเลนะคะ ช่วงนี้ก็นะคะ มาจัดได้เลยสำหรับตัวสี่ประตูนี้นะคะ ลูกค้าที่สูงสูงประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะคะ ไปนั่งยี่ห้ออื่นนะคะ นั่งแล้วตัวเพดเขาเรียกอะไรนะศีรษะติดนะ ตัวนี้เอาอยู่นะคะ เด็กๆนะคะ ครอบครัวนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีน้องคุณอะไรนะคะ คุณสกุลการใช่ไหม คุณสกุลการเนาะนะคะ สวัสดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงกันนะ อย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมไลฟ์จ้านะคะ ต่อเลยนะคะ พี่ๆนะคะที่แบบหารถสี่ประตูนะคะ พร้อมใช้งานด้วยเที่ยวทริปด้วยนะคะกลับบ้านช่วงปีใหม่สงกรานต์นี้นะคะ อย่าลืมนะ ราคาพิเศษแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ พี่ๆไม่ได้มีมาบ่อยๆนะฟอร์ดสุขุมวิทเขาจัดให้นะคะ โปรแรงกว่ามอเตอร์เอ็กซ์โปสองพันยี่สิบห้า แน่นอนนะคะ quarter นี้อย่าพลาดเลย ซื้อก่อนได้ก่อนจองก่อนรถมาก่อนนะคะ ถ้าเรามาจองสักช่วงประมาณมอเตอร์แล้วนะคะ บอกเลยรถไม่พอแล้วนะ ไม่ทันไปเที่ยวทริปปีใหม่แล้วก็สงกรานต์นี้แน่นอนนะคะ ถ้าพี่ๆอยากได้โปรโมชั่นและแคมเปญดีๆรีบทักมาเลยนะคะ รีบทักมาเลยนะคะ มีแอดมินรอตอบตลอดเลย ใคร พี่ๆนะคะที่ไม่ได้เข้ามาชมไลฟ์นะคะ ไม่ได้ว่างมาทำงานนะคะ หรือว่านะคะยังไม่เห็นแบบโปรโมชั่นแต่กำลังมองหาสามารถเข้ามาดูย้อนหลังได้นะคะ ย้อนหลังได้ก็จะมีโปรโมชั่นมาแจกตลอดเลยนะคะ แล้วก็นะคะพี่ๆทักมาถามได้เลยนะ พี่เห็นคลิปนี้แค่พี่เห็นราคานี้พี่แคปรูปนะคะ แล้วก็เข้ามาที่ฟอร์ดสุขุมวิทได้เลยนะมนให้โปรโมชั่นดีแน่นอนนะคะมนให้โปรโมชั่นดีแน่นอน แล้วก็ฟอร์ดสุขุมวิทเขาจัดให้นะคะ อยากได้แคมเปญไหนแจ้งเลยนะคะ อยากได้ชุดแต่งแจ้งเลยนะคะ แต่ต้องบอกเลยนะคะว่า สี่ ประตูนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือนนะคะ ถ้าลูกค้านะคะอยากได้คุ้มกว่านั้นอีกนะคะ มาที่ราคาลดพิเศษ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จัดไปที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาท เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ดาวเริ่มต้นได้ตั้งแต่ ศูนย์ บาท สวัสดีค่ะคุณไอซ์นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูชมไลฟ์ของ Ford สุขุมวิทนะคะ ก็จะมาเจอพี่ๆนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะ มาร่วม entertain แล้วก็จะมาบอกโปรนะคะ จะมาบอกโปรพี่ๆนะ โอเค มาต่อกันต่อนะ ต่อกันต่อ XLS ตัวนี้นะคะ โปรโมชั่นจำนวนจำกัดจริงๆ ต้องบอกเลยว่าจำนวนจำกัดมากๆนะสำหรับตัว XLS นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพัน มาพร้อมนะคะ เกียร์ หก สปีดนะคะ และที่สำคัญนะ ตัวนี้มีระบบนะคะ ช่วยเหลือการขับขี่ตัวสำคัญมากตัวนี้ อาร์ โอ เอ็ม นะคะ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ ปลอดภัยต่อลูกค้านะคะ ที่แบบขับรถแรงๆนะคะ หรือว่าถนนขรุขระนะคะ ตัวนี้จะมีระบบช่วยจับนะคะ ช่วงล่างนะ ป้องกันการพลิกคว่ำนั่นเองนะ ถ้าพี่ๆได้ไปเที่ยวทริปปลอดภัยแน่นอนนะคะ แจ้งเลยนะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ทริปนี้พลาดไม่ได้นะ สงกรานต์ปีนี้พลาดไม่ได้ เห็นข่าวมาแจ้งว่าร้อนแน่นอนนะคะ เตรียมรถไปเที่ยวได้เลยนะคะ จะใช้งานก็ได้เที่ยวก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นสี่ประตูยกสูงนะคะ ราคาปกติ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ขายแล้วนะ ตอนนี้ตัดราคารถไปเลยนะคะ ที่แสนสี่นะคะ ได้รับส่วนลดหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะคะ เหลือราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไม่เท่านั้นนะ พี่ๆอยากได้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราก็มีให้เลือกนะคะ แต่ว่าราคารถจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ลองเลือกดูว่าตัวไหนคุ้มกว่ากันเนาะนะคะ ก็ถ้าเกิดอยากได้โปรโมชั่นทักเลยนะคะ ทักเลยนะคะ ฟอร์ดสุขุมวิทหกสิบสอง มาค่ะต่อนะคะ รุ่นที่สองที่มนจะพูดถึงนะคะ ณ เวลานี้ฮอตมากนะ และขายดีนะคะ พี่ๆต้องรู้จักแน่นอนนะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Wildtrak นะคะ มาพร้อมเครื่อง สองพัน นะคะ เป็นตัวสี่ประตูมาพร้อมเกียร์หกสปีดด้วยนะ ระบบช่วยเหลือการขับขี่ครบเลยภายในหรูหรามากนะคะ แล้วก็ถ้าอยากได้ชุดแต่งก็แจ้งได้เหมือนกันนะคะ ราคาวันนี้นะคะ พิเศษฟอร์ดสุขุมวิทเขาจัดให้เช่นเคยนะคะ มานวลจะบอกให้นะว่าราคาเท่าไหร่นะ ราคาปกติ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เราไม่ขายแล้วนะ เราจะขายอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุ้มมากๆนะคะ ตั้งแต่ขายตัว Wildtrak มา หก เอ ที มาวันนี้นะคะ คุ้มสุดๆ แรงกว่ามอเตอร์ Expo แน่นอนนะคะ พี่ๆ ถ้าพี่ๆกำลังมองหาในส่วนของตัวรถนะคะ ที่หนึ่งตัว Wildtrak นะคะ ที่แบบมาพร้อมกับความหรูหรานะคะ เลือกตัวนี้ได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทขายนะคะ วันนี้จัดไปพิเศษพิเศษเลยสำหรับโปรโมชั่น Ford สุขุมวิทหกสิบสอง เขาจัดให้ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รับไปเลยนะคะ อยากให้พี่ๆได้รถจริงๆนะ เพราะว่าตัวนี้นะคะก็เป็นสี่ประตูนะคะ รุ่นอัพขึ้นมาอีกนะคะ เป็นตัวรองท็อปนะคะ เป็นตัวที่ขายดีมากๆสำหรับตัว Wildtrak นะคะ เกียร์หกสปีดนะคะ แล้วก็ความนุ่มนวลของช่วงล่างต้องบอกเลยว่าเป็นโช้ค monotube ขับนุ่มสบายมาพร้อมกับระบบ อาร์ โอ เอ็ม ด้วยนะคะ ระบบช่วยเหลือการขับขี่นะคะ ป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ ตัวนี้สำคัญมากนะคะ ตัวอื่นเนี่ยจะไม่มีแต่มีให้ตัวนี้ของเราจะให้ตั้งแต่ตัว เอ็กซ์ แอล เอส ขึ้นไปพี่คุ้มแน่นอนนะ ทักมาได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆเห็นคลิปนี้นะคะ ไลฟ์นี้เราจะไว้ให้พี่ๆก่อนนะคะ สามสิบ วันเลย ให้พี่ๆได้เลือกโปรโมชั่นกันนะ ถึงตัวงานมอเตอร์เลย ถึงวันงานมอเตอร์เลย ลองมาเทียบดูว่าใครจะเด็ดกว่ากัน แต่ต้องบอกว่าถ้าพี่จองก่อนได้ก่อนนะคะ จองก่อนได้ก่อน รถเป็นปี สองพันยี่สิบห้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีรถที่แบบเป็นรถเก่าแล้วนะนะคะ เป็นรถปีรถใหม่ สองพันยี่สิบห้า ได้ราคานี้เลย เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หลายๆท่านมาบอกว่า เอ้ย ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยเป็นรถอะไรนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นรถใหม่นะ ไม่ใช่รถ test drive นะคะ แล้วก็ไม่ใช่รถโชว์ใดๆนะ เป็นรถเช็ด เป็นรถใหม่ที่เราสั่งให้นะคะ ที่เราสั่งให้ลูกค้าจองมานะคะ จองสีอะไรมาก็แล้วแต่นะ เราสั่งจาก โรงงานให้ พอรถมาลงปุ๊บเราจะแจ้งลูกค้าเลย ลูกค้าจะได้รถใหม่ทันทีนะคะ ใหม่ออกจากเตาเลยนะคะนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ๆสวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาแชร์นะ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ต่อต่อต่อมา มาต่อนะคะ ใครนะคะที่บอกว่าเออกำลังมองหาสี่ประตูเนี่ยสองตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ ต้องบอกว่าเนี่ยสองตัวนี้ตอบโจทย์เนี่ยเห็นไหมคะ นี่เลย <laughs> นะคะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เอส เอส นะคะ Wildtrak นะคะ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฝากไว้ด้วยนะ ถ้าอยากได้ชุดแต่งนะคะ หรือว่าเป็น อื่นๆนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะ มีแอดมินคอยดูแลพี่ๆด้วยนะคะ แล้วก็ให้คำตอบนะคะ แล้วก็นะคะถามมาตอบไปได้เลยนะ แล้วก็ตอบรวดเร็วมากๆนะคะ ฝากแอดมินพี่ๆด้วยนะคะนะคะอ่านะคะ ต่อมานะถัดถัดมาถัดมา รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดีนะคะ ตอนนี้รถขาดตลาดต้องบอกเลยว่าขาดจริงๆนะ แต่ถ้าพี่จองมานะคะ แมทรถให้นะคะ ลูกค้าก็จะได้รับตามฤกษ์พอดี เพราะว่ารถจะผลิตน้อยลงในช่วงต้นปีนะคะ หายากบอกเลยว่าหายากตอนนี้เรายังมีค้างอยู่ แต่รถกำลังจะลงมาให้ลูกค้าแล้ว จองก่อนได้ก่อนสำหรับรุ่น Raptor เครื่อง สองพัน นะคะ Raptor เครื่อง สองพัน นะคะ ตัวนี้เป็นขับ สี่คูณสี่ นะ ราคานะคะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ไม่ได้ขึ้นราคานะคะ ยังเป็นราคาเดิมคงเดิมไว้นะคะ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้เอาไปราคาพิเศษนะ ราคาพิเศษอยากเคาะกระดิ่งมากเลย นะคะ อยากเคาะกระดิ่งมากเลยเดี๋ยวไปซื้อกระดิ่งมานะคะ รอบหน้านะคะ ราคาพิเศษนะคะสำหรับ Raptor สองเครื่อง สองพัน นะคะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่ขายแล้วนะ วันนี้ฟอร์ดสุขุมวิทหกสิบสองเขาจัดให้นะคะ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะตบมืออยู่คนเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวจะหาแบบอะไรมาตบ <laughs> อยากจะกดกระดิ่งให้ลูกค้าแบบว่ารีบมาจองกันนะคะ รีบมาจับมาจองกันนะคะ อยากให้พี่ๆได้โปรโมชั่นดีๆไปนะหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เหลือพิเศษนะคะฟอร์ดสุขุมวิทเขาจัดให้ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเองนะ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่เห็นคลิปนี้พี่รีบแคปไปแล้วก็ทักไปหาแอดมินได้เลย ใครได้โปรโมชั่นไม่ดีเท่านี้กลับมาเอาก่อน กลับมาชมกันก่อน กลับมาถามมาดูกันก่อนนะคะ มารอให้พี่ๆนะคะได้ ทำโปรโมชั่นให้ส่งให้แล้วถูกใจไม่ถูกใจมาคุยกันหลังไมค์ได้อีกนะ หลังไมค์ได้อีก พี่ๆอยากได้แบบไหนบอกเลยนะ บางคนก็อยากไม่อยากตกแต่งอะไรเลยนะคะ บางคนก็ชุดแต่งมาตรฐาน บางคนก็อยากได้ใส่ชุดเหล็ก บางคนก็อยากยกเจ็ดยกแปดก็ว่ากันไปนะคะ อยากได้โปรโมชั่นและแคมเปญไหนก็ทักมาได้เลย สวัสดีนะคะ คุณเปาสวัสดีนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์เนาะนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มาต่อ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 นะคะกำลังมันเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นที่ฟอร์ดสุขุมวิทไม่เคยจัดมาก่อนเลยนะคะ เป็นรอบที่จัดแล้วมันมันถูกใจนะ ราคานี้มนบอกเลยที่มนไม่ได้มาไลฟ์ช่วงหนึ่งเนี่ยมนไปแต่งรถอยู่นะคะ เพราะว่าลูกค้าได้โปรนี้หมดเลยนะ ลูกค้าได้โปรนี้หมดเลยลูกค้า คือพอพอเราแจ้งเอ่อเราแจ้งลูกค้าปุ๊บนะคะ ลูกค้าก็จองมาพอจองมาเสร็จปุ๊บลูกค้าก็ได้โปรโมชั่นไปไปเทียบมาเลยนะ บอกเลยว่ามีใครสู้ที่นี่ได้ นะคะ อันนี้กระซิบนะ กระซิบนะคะ ไม่มีใครเทียบที่นี่ได้แน่นอนนะ พี่ๆอยากได้โปรโมชั่นดีๆ วันนี้มนมาบอกกระซิบเลย ทักมานะคะ แล้วพี่จะได้โปรนะ โอเคนะคะ รู้กัน รู้กันนะคะ ทักแอดมินมานะคะ ตัวนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนะคะ ที่เป็นตัวที่พี่ๆนะคะอยากได้นะ และเป็นรถครอบครัวนะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีนะคะ ขายดีมากๆนะคะ แล้วเป็นรุ่นระดับเลยแบบ ระดับเอ่อเอาเป็นว่ารองท็อปเลยอะนะคะ เป็นตัวเอเวอเรสต์เจ็ดที่นั่ง เป็นรถครอบครัวนะคะ เอาไว้ออกทริปกางเต็นท์เที่ยวครอบครัวพาไปนั่นไปนี่นะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่เยอะมากนะ ต้องบอกเลยว่าเยอะจริงๆนะคะ หากพี่ๆอยากได้โปรโมชั่นทักเลยนะคะ ทักมาเลยนะคะ ฟอร์ดสุขุมวิทหกสิบสองนะคะมอลลี่ฟอร์ดทักมาได้เลยนะ หรือว่าจะให้มอลลี่ฟอร์ดเป็นคนแบบคิดให้เลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาทำให้เลยนะคะ หน้าไลน์นี้ได้เลยนะ หน้าไลน์นี้ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ โปรโมชั่นดีมากเลยนะคะ โปรดีจริงๆนะคะ หนูก็อยากให้แบบให้พี่ๆได้โปรโมชั่นที่แบบคุ้มสุดๆไปเลยนะคะ อ่านะคะ ขอบคุณนะคะ ปังมากนะคะ <laughs> ทักทายกันได้นะทุกคนนะคะ ถ้าพี่ๆอยากได้ยามเย็นแบบนี้นะคะ ก็นะคะ พายุไปแล้วเมื่อวานมาแล้วไปแล้วเนาะนะคะ วันนี้ก็อากาศดีนะคะ ยังไม่ถือกับร้อนมากนะคะ พรุ่งนี้น่าจะร้อนแล้วนะคะ วันนี้มีอารมณ์นะคะ มาแจกโปรดีๆนะคะ อารมณ์เย็นลงนะนะคะ ก็ไป service ลูกค้านะคะอย่างอย่างในในการทำงานแต่ละวันนะคะ หรือว่าแบบโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงเราจะไม่ว่างแต่เราก็จะมาคิดโปรให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เพื่อให้ได้โปรดีๆไปเนาะนะคะอ่ะต่อนะคะสำหรับตัวนี้ Everest นะคะ ตัวนี้เป็นรถครอบครัวนะคะ Everest Sport นะคะ เสริมแพ็กเกจ นะคะ Everest Sport เสริมแพ็กเกจวันนี้มีโปรโมชั่นมาให้นะคะ พี่ๆซื้อ Everest Sport นะคะ จัดไปเลยเสริมแพ็กเกจไปด้วยนะคะ ราคาพิเศษ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะ ราคาพิเศษ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาท สีขาวมุกนะคะ เพิ่มค่าสี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ สีขาวมุกนะนะคะ แต่วันนี้เราขายราคาพิเศษอยู่ที่นะคะ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
สวยอะ
บาทเท่านั้นนะ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พี่รับราคานี้ไปเลยนะคะ ไม่เคยทำราคานี้มาก่อนนะนะคะ ปกติแค่ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น สูงสุดแล้วเนาะนะคะ แต่วันนี้ฟอร์ดสุขุมวิทเขาจัดให้นะคะ ราคาปกติ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น ไม่ขาย นะคะ พี่จะได้ราคานี้ไป หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น บาท หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น บาทเพียบไปเลยนะนะคะ อยากได้โปรโมชั่นนะคะ ทักเข้ามาได้เลย ตัวนี้สามารถซื้อสดได้ สวัสดีค่ะนะคะ มานัดทดลองมานัดลองกัน ยังไงนะคะ มานัดทดลองขับเหรอคะ หรือยังไงนะคะ สวัสดีค่ะคุณ มาลองกัน <laughs> น้องเอ็ม
มาลองกันไหมอะ มานัดลองกัน ลูกค้าอยากลองอะไร
มีมีน้องเขาถามว่าลูกค้าอยากลองอะไรคะ
test drive ไหม
เอออยากลอง test drive หรือว่าอยากลองอะไรนะคะ หรือว่าอยากออกแรงลอง <laughs> นะคะ
ดูพิมพ์มาหน่อยไม่แน่ใจ
เออ <laughs> พิมพ์ออกหน้าสื่อเราอาจจะทะลุไปในแอปแดงได้เลยนะนะคะ ไม่รู้อะไรไปเลยนะนะ <laughs> นะคะโอเคนะมาต่อกันเลยนะคะมาต่อกันเลยนะคะถ้าพี่ๆอยากได้โปรโมชั่นนะคะตัว Everest Sport นะคะตัวเสริมแพ็กเกจนะราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะวันนี้รับไปเลยนะคะราคาพิเศษ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะหนึ่งล้าน หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะแล้วก็หรือว่าลูกค้าจะเลือกเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะได้นานที่ สี่สิบแปด เดือนนะคะดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานที่ สี่สิบแปด เดือนนะคะถ้าพี่ๆสนใจก็สามารถนะคะที่จะเข้ามานะคะทดลองได้ที่โชว์รูมฟอร์ดสุขุมวิทได้ด้วยนะอยากดูรถรุ่นไหนไม่ว่าจะเป็นตัว XLS นะคะหรือว่าจะเป็นตัวเอ่อ Wildtrak นะคะ หก เอ ที สี่คูณสี่ ก็มีนะ Everest นะคะตัวสปอร์ตหรือรุ่นเทรนนะคะไทเทเนียมนะคะแล้วก็ในส่วนของตัว Everest Wildtrak แล้วก็ Platinum ก็มีรถให้ชมนะนะคะแล้วก็นะคะไฮไลท์เลยตัวนี้ท็อปสุดก็จะเป็นตัว Raptor นะคะถ้าพี่ๆอยากมาชมรถก็สามารถแวะเข้ามาที่ Ford สุขุมวิทได้เลยนะคะมันอยู่ประจำโชว์รูมที่นี่นะคะทุกวันนะพี่ๆ standby นัดคิว test ได้ได้เลยนะคะถ้าเกิดพี่ๆใครอยากได้นะคะ โอเคนะคะฝากไว้นะคะโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับในส่วนของตัว สี่ ประตู XLS นะคะราคาพิเศษนะคะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ Wildtrak นะคะ หก เอ ที นะคะราคาพิเศษ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะแล้วก็นะคะตัว Everest นะคะเป็นตัวสปอร์ตนะคะแพ็กเกจราคา หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายเลยนะคะตัวนี้เป็น Raptor หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะถ้าพี่หากพี่ๆสนใจนะคะสามารถที่จะนะคะเข้ามา test ได้หรือว่ามาชมรถได้เลยนะคะฝากไว้ด้วยก็ด้วยนะคะ ว้าวว้าวว้าวนะคะโปรว้าวมากนะอยากพี่ๆได้กันเนาะนะคะโปรว้าวมากนะคะถ้าพี่ๆสนใจนะคะพี่ดูคลิปนี้นะคะแล้วก็พี่สามารถทักแอดมินของเรามาได้เลยนะคะที่ฟอร์ดสุขุมวิทหกสิบสองนะนะคะอยากให้พี่ๆได้โปรดีๆกันเนาะนะคะมีแอดมินรอตอบทุกนาทีเลยนะคะหรือว่าพี่ๆนะคะอยากได้ service นะคะการบริการอื่นๆเช่นนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวประกันรถยนต์นะคะมาซื้อเพิ่มได้หรือจะเอามาเคลมก็ได้นะคะที่นี่มีบริการครบเลยตัวถังสีครบเลยนะคะแล้วก็นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวฝ่ายขายนะคะหรือว่าต้องการที่จะมาติดต่อในเรื่องอะไหล่ต่างๆที่นี่นะคะมีอะไหล่ขายมีบริการส่งถึงบ้านส่ง อะไหล่ของเรานะคะนี่เลยนะคะพี่มาริโอ <laughs> นะคะประจำประจำคลับนะคะ เราโปรโมทอะไหล่ให้เรียบร้อยนะคะ <laughs> นะคะ ที่นี่ยอดขายอะไหล่ดีมากนะพี่ๆนะคะ ฝากไว้นะคะ เจอกันคลิปหน้าพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะสำหรับไลฟ์ของ Ford สุขุมวิทนะคะ แล้วก็มอลลี่ฟอร์ดนะคะ ผ่านทางช่องนะคะแอปฟ้าและแอปแดงนะ ฝากไว้ด้วยนะคะ อยากได้โปรโมชั่นสามารถที่จะทักกันเข้ามาหรือโทรตามเบอร์ที่อยู่ด้านบนได้เลยนะคะ ขอเป็นลูกค้าจริงนะนะคะ ไม่เอาลูกค้าที่แบบทั่วไปนะนะคะ ขอเป็นลูกค้าจริงนะคะ ไม่ขึ้นหน้าไลฟ์กันเนาะนะคะ ให้เกียรติกันนิดนึงนะคะ ไปแล้วนะคะสำหรับรอบนี้อย่าลืมนะ ฝากไว้สีโปรโมชั่นรุ่นนี้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจก็แคปนะคะ แล้วก็ทักเข้าไปที่ฟอร์ดสุขุมวิทได้เลยนะคะ ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย